แซดพร้อมไหมครับ ผมออกแล้วนะครับ จะกระแทกนิดนึงนะครับ อ่า อันนี้คือ
อันนี้คือระบบการขับขี่นะครับ
ของเบรกอัตโนมัติ
อ่าเบรกอัตโนมัติ
เขาเบรกให้เลยเหรอคะ
เราไม่ต้องเบรก
ใช่ครับ
ครับเราไม่ต้อง
ใช่ไหมเนี่ย
เราไม่ต้องเบรกใช่
เหยียบเบรกด้วย ใช่ครับไม่ต้องเหยียบ
ก็คือพวกนี้ทำมาเพื่อแบบบางทีเราเผลอ
อ๋อ
เราเผลอเผลอเล่นโทรศัพท์
เล่นโทรศัพท์หรืออะไรเงี้ยรถมันไหลไปกระทันหันอย่างนี้ ถ้ามันมีอุปสรรคขวางมันจะเบรกกระทันหันให้เลยรถจะหยุด
นี่คือระบบการขับขี่ที่
อ่า
ที่ทางฟอร์ดให้
จะลอง stage ไปยึดความยึดเกาะถนนนะครับ
เป็นระบบยึดเกาะนะครับ
วงเดียวนิดเดียวเนาะ
ใช่ครับ ต้องแตะเบรกเลยก็ได้ครับ อันนี้คือผมไม่ได้แตะเบรก
ต้องกดชำนาญแล้วมั้ง
ไม่มันมีระบบอยู่ครับ
ระบบมันจะเป็นระบบ ESP ระบบล็อกช่วยในการขับขี่ครับยึดเกาะถนน
เดี๋ยว stage นี้
ช่วยในการทรงตัวนะครับตัวนี้จะเป็น step การถอยจอดนะครับ
มันเป็นยังไงครับถอยจอด
อ่ะ
จอดจะเป็นอัตโนมัตินะครับ
ให้ พี่เขาอธิบาย
อัตโนมัติ
ใช่ครับนี่ขั้นตอนการใช้ก็คือ เราต้องใส่เกียร์ไปที่ P ก่อนครับ P เสร็จ ถ้าเราจะเลี้ยวทางด้านซ้ายใช่ไหมครับ เราเปิดไฟเลี้ยวซ้าย
เรา
เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเสร็จ กดคำ P
ที่ตัว P ตรงคอนโซลกลางนะครับ
เป็นคำสั่ง แล้วก็จะขึ้นหน้าจออย่างนี้ครับระบบช่วยจอดนี่เซนเซอร์จะขึ้นอย่างนี้นะครับ เสร็จ
กดระบบช่วยจอด
ใช่ครับเสร็จ
อัจฉริยะ
เสร็จแล้วกดเกียร์มาที่ D เดินหน้า
อ๋อ
ใช้มือนี่คือวางให้ในระดับสามนาฬิกาเก้านาฬิกา
ประคองไว้ประคองไว้เฉย
ประคองไว้เฉยเลี้ยงเบรกให้นิ่ง
ๆรถจะประมวลเองนะครับ ว่ามีช่องจอดที่รถพอเหมาะในการเข้านะครับ รถจะคำนวณเองนะครับ แล้วรถก็จะหยุด
อ่าทีนี้เขาเจอช่องจอด
ครับ
เขาก็จะขึ้นหน้าหน้าจอว่า stop stop เสร็จเรากดเหยียบเบรก เราเหยียบเบรกเสร็จ
เข้าไปที่เกียร์ N
เข้าเกียร์ N นะครับ เกียร์ N เสร็จ กดตัว P
คอนโซลกลาง
แช่ไว้นะครับ
กดค้างไว้ห้ามเอามือออกนะครับ
ค้างไว้
ถ้าเอามือออกกรณีเอามือออกคือการยกเลิก
แล้วก็คือปล่อยพวงมาลัย
ครับ
ปล่อยเบรก ปล่อยคันเร่งได้หมดเลยครับ แต่คือเราต้องค้างตัวนี้ไว้
อ๋อเขาจะเข้าเองใช่ไหม
เข้าเองครับอัตโนมัติ
ใช่ครับ เซ็นเซอร์รอบๆครับเขาจะคำนวณเอง
ครับเขาจะทำให้ทุกอย่างนะครับ จนเกียร์เข้าไปอยู่ที่เกียร์ P อัตโนมัติ
เดี๋ยว ถ้าเสร็จสิ้นอ่ะ ทางด้านจอขึ้นมาสำเร็จแล้ว เกียร์เขาจะเลื่อนไปที่ P โดยอัตโนมัติเอง เดี๋ยวลูกค้าดูได้เลยครับ อ่า เรียบร้อยแล้วก็นี่หน้า
เสร็จสิ้นแล้วครับเราได้เลย
แล้วก็ปล่อย
เบรกถอยถอยจอดอัตโนมัติ
เสร็จเรียบร้อย ใช่ครับ อันนี้คือขนาบข้างนะครับ เดี๋ยวไปดูถอยเข้าซองอีก
นี่ถอยแบบขนาบข้างนะครับ
ครับ
ในหน้าจอก็จะขึ้นนะครับ ในระหว่างการถอยนะครับ หน้าจอจะขึ้นเป็นกล้อง 360 องศา เราสามารถดูระยะดูสิ่งรอบข้างได้นะครับ ว่ามันมีอุปสรรคอะไรไหมนะครับ มันก็จะสะดวกสบายขึ้นสำหรับคุณผู้หญิงด้วยที่ไม่สะดวก
อ่าอันนี้จะเป็นการจอดอัตโนมัติแบบเข้าซองนะครับ
ถอยเข้าซอง
แบบเดิมเลยครับ เข้าเกียร์ P
เข้าเกียร์พีนะ
ครับ เข้า P เสร็จตกไฟเลี้ยวถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายเราก็ตกเลี้ยวซ้าย
อ๋อขึ้นมาหน้าจอ
ซ้ายเสร็จกด P หนึ่งครั้งระบบช่วยจอดแล้วก็เซ็นเซอร์จะขึ้นอย่างนี้ เสร็จแล้วเลื่อนเกียร์มา D แล้วก็ประคอง
เลื่อนมาดู
พวงมาลัย
ฟองตรงไปเลย
ใช่ครับเอียงเบรกให้เซ็นเซอร์จับ หาจุดที่จะจอด นี้เราไม่เอาช่องด้านหน้าหน้าด้านแรกจะเอาช่องนี้ก็ต้องกดเลยอ่าเขาก็จะขึ้นเบรกแล้วก็เบรกกดเบรกเบรกเสร็จเราก็ใส่
ใส่ไปที่เกียร์ N
เกียร์ N นะครับ
ครับ
เอ็น
อ่า N เสร็จเรากด P ค้าง
สี่ค้างเหมือนเดิม
ใช่ครับ ปล่อยเบรกปล่อยพวงมาลัย ปล่อยคันเร่ง อ่า แสดงว่ารู้จักช่อง
จากช่องว่าง
ไม่เป็นไรปล่อยไปอะไรเดี๋ยวลองให้ใหม่
ว่าเขาจะเห็นช่องว่างตรงไหนที่รถสามารถเข้าได้ครับรถก็จะประมวลเลย แต่ถ้าเราอยากให้ไปอีกช่องหนึ่งที่เราคิดนะครับ เราต้องเลยไปก่อนนะครับ
อะเอาใหม่เลยดีกว่า เอาให้มันขนาบเลยดีกว่าโอเคครับเดี๋ยวเริ่มคำสั่งใหม่ดีกว่า
เอาเอาเป็นช่องช่องนี้ดีกว่า
เดี๋ยวจะไม่เห็น
ชิดไป
อ่าโอเค เริ่มใหม่นะครับ P เปิดไฟเลี้ยว แล้วก็กด P คำสั่ง P อันนี้ผมลืมเมื่อกี้แนะนำนะครับ คือการถอยเข้าซองอะ มันจะอยู่ที่นี่ครับ อันเนี้ยจะอันแรกจะเป็นการขนาบข้าง จะเป็นระบบจะเป็นขนาบข้าง ส่วนถอยหลังเข้าซอง
เรา
เราต้องกดเป็นคำสั่งนี้ครับ ส่วนอันนี้ก็คือมันจะเป็นขนาบตรงแล้วก็เสียบเข้าข้างหน้า เสร็จแล้วก็เลื่อนมาดี อ่า
ล็อกพวงมาลัยเหมือนเดิม เดินหน้าไปครับ
เราไม่เอาช่องนี้เราต้องเลยเลย
ต้องเลย
อ่า ถ้าขึ้นอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งหยุด แล้วก็เลื่อนไปเกียร์ N แล้วก็กด
N
P ค้าง
กดกี่ครั้ง
แล้วก็ปล่อยพวงมาลัยปล่อยเบรกปล่อย
พวงมาลัยปล่อยเลย
ครับ ปล่อยเบรกปล่อยคันเร่งเขาก็ทำงานเองเลยครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ
โอ้มันมันถอยได้สองครั้งเลยเนี่ยเนี่ย
อ่าจะทำจนกว่ารถจะเข้าไปอยู่ในช่องครับ แล้วเกียร์จะเข้าไปอยู่ที่เกียร์ P อัตโนมัติ เราไม่ต้องทำอะไรเลยนอกจากการกด P นะครับ กดกดค้างไว้เลยครับจนกว่าจะเข้าเกียร์
จนกว่าจะขึ้น
P
จนกว่าหน้าจออะจะขึ้นคำว่าสำเร็จครับ
จะขึ้นว่าสำเร็จ
หน้าจอจะขึ้นแสดง
ไม่ขึ้นนะครับไม่ได้ขึ้นจะได้ดีด้วย
สำเร็จเสร็จแล้วตัวเนี้ยเขาจะลั่นไปเองเดี๋ยวดูตรงนี้เลยก็ได้
อะไร
เขาจะหาจนกว่ามันจะตรงที่สุด
ถอยอัจฉริยะ
ใช่เนี่ยเด้ง
ขึ้นแล้ว
ปึ๊บปึ๊บ
ใส่เกียร์ไปที่เกียร์นะครับ
เกียร์เด้ง
เกียร์ก็จะกลับไปอยู่ที่เกียร์ P
อ่า แล้วเราก็ปล่อยครับ
เกียร์พี
ก็คือถ้าเสร็จเรียบร้อยจากเกียร์ N เขาก็จะเด้งมา P อัตโนมัติในการ save ไปในตัวครับ อ่า เดี๋ยวแล้วตอนนี้ไปดูถอย
อืม
ถอยโดยที่ไม่ต้องเหยียบเบรกครับ ใช่ครับ
จะมีเซ็นเซอร์ครับ เราถอยปกติเลย อ่ากรณีเราถอยอ่ามีรถอยู่ด้านหลังนะครับ รถจะหยุดโดยอัตโนมัติถ้ามีสิ่งกีดขวางด้านหลัง
อันนี้
นะครับ
อ่ากล้องนี่นะครับคุณลูกค้ากล้องจะเป็น อันนี้จะเป็นกล้องหน้าเฮ้ยอันนี้จะเป็นกล้องหลัง อันนี้จะเป็นกล้องหน้า ใช่ครับสามร้อยองศา
สามร้อยหกสิบด้านล่าง
รอบรอบตัว
หลังอยู่ด้านบน
เซ็นเซอร์
นี่เราช่วยอยู่ใช่ไหมอันเนี้ย
อันนี้เราช่วยครับ
อ่าตอนนี้เราถอยถอยปกติครับ
ถอยปกติให้มันตรงก่อนครับ
ถอยให้เข้าเข้าช่องจอดพอดีนะครับ
อ่า อันนี้คือถ้าถ้าตรงแล้วอ่ะคุณลูกค้าปล่อยได้เลยนะครับ ปล่อยเนี่ยผมปล่อยแล้วนะครับ
ปล่อยมือเลยนะครับ
ปล่อยเลยครับ
ถอยไม่ต้อง
เอามา
เหยียบแค่คันเร่งครับรถจะหยุดอัตโนมัติ กรณีที่เราถือถือเหยียบคันเร่ง
โอเคครับเนี่ยหยุดแล้วครับเนี่ย ก็คือ
นะครับ ในกรณีถอยหลัง
อันนี้ต้องมันมีโปรแกรมอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับจะเป็นระบบของรถเลยครับ
ใช่ครับเนี่ย จะหยุด
จะระบบช่วยจอด
หยุดอัตโนมัติ
ใช่ครับ
ใช่ช่วยเบรกฉุกเฉิน
ถอยเข้าซอง
กรณีมีสิ่งกีดขวางนะครับ
พอนี้มีสิ่งกีดขวางอยู่
ใช่
อ๋อ
อ่าเลิกไม่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูอีกทีก็ได้นะครับ ถ้าถ้ายังเห็นไม่ชัดเดี๋ยวผมจะลองระยะยาวๆให้ดูครับอ่า อันนี้ครับ ปล่อยแล้วนะครับอ่า
อาจจะมีกระตุกนิดนึงเพราะว่า
ปล่อยนะครับ
อันนี้ปล่อยหมดเลย
เรา
อ่าผมปล่อยหมดเลยปึ๊บ
นะครับเนี่ย เบรกอัตโนมัติเลยนะครับ
ใช่ อ่า นี่เห็นไหมครับ เขาจะเบรกอัตโนมัติของเขาเองเลย โดยที่เราไม่ต้องเหยียบเบรกใช่ครับโอเคไหมครับ
อ๋อโอเค โอเคครับ
ลองจะทดลองขับดูไหมครับ
โอ้ไม่หรอกมั้งมัน
อ่าโอเค
ครับ ขอบคุณมาก
เราสามารถทดลองได้นะครับ
ครับ
ถ้าอยากรู้ระบบตัว
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ